สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาชงกาแฟนะครับเป็นกาแฟสด เป็นกาแฟเกล็ดนะครับด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านง่ายๆนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมีก็คือเนี่ยตัวกรองนะครับ เนี่ยอย่างน้อยต้องมีตัวนี้ครับ ไว้สำหรับ กรองกาแฟนะครับน้องครับ แล้วก็ ต้องมีน้ำร้อนผมมันต้องมีกาชงแต่ว่าผมไม่มีผมก็เลยจะใช้กาที่ผมมีอันนี้นะครับมาใช้แทน นะครับ แล้วก็มี กาแฟบดครับที่ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟบดนะครับจะต้องมีนะครับ อ่า ผมจะตักกาแฟมาตามใจชอบนะครับพี่น้องสามารถตักได้จนถึงเต็มแต่ผมจะใช้แค่สองช้อน เพราะผมจะดื่มแค่หนึ่งครั้งผมจะตักแค่สองช้อนนะครับ แล้วก็ น้ำร้อนเติมเข้าไป ค่อยๆเติมก่อนแรกๆแรกๆมันก็จะให้มันให้มันฟูๆก่อนนะครับให้มันเติมให้มันทั่วก่อน อ่า ผมจะถือโอกาส ล้างช้อนเลยนะครับ อะไรก็ได้ครับพี่น้องไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้อะไรก็ได้แต่อย่างน้อยที่จะต้องมีก็คือตัวกรองกาแฟตัวนี้นะครับ และพี่น้องจะได้ กาแฟสด ที่หอมอร่อยไม่ต่างจาก กาแฟที่เราไปซื้อเขากินเลยพี่น้องครับ อ่าพอดีผมเทเร็วไปหน่อยเมื่อกี้น้ำมันเลยหก นี่ฮะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะครับ แต่รสชาติไม่แพ้ร้านกาแฟที่เราไปซื้อนะครับเห็นไหมมันจะฟูพี่น้องครับนี่คือกากกาแฟนะครับ อ่าเติมครับอีกครับแรกๆมันจะฟูมันจะต้องทำการละลายก่อนนะครับ คราวนี้เติมเยอะได้แล้ว อ่าเติมไปเลย ผมจะเติมให้ น้ำเต็มแก้วนี้เลยนะครับผมจะใช้ดื่มกินสำหรับวันนี้ อ่าเห็นไหมพี่น้องครับมันก็จะฟูๆเป็นฟองๆนะครับพี่น้องครับ อ่าผมรอให้เขาเขากรองนะครับผมจะได้รู้ว่าผมจะต้องเติมน้ำอีกหรือเปล่านะครับ อ่า น่าจะพอแล้วนะครับ น่าจะพอแล้ว อ่าเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก อ่าเป็นไงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องไปหา ถ้วยมารอง อ่าเติมอีกนิดก็ได้ครับกินได้ทั้งวันนะครับพี่น้องครับ เติมอีกนิดก็ได้อ่า แล้วแต่ความชอบของเราเลยละครับ อยากกินเข้มกินจืดนะครับ ชงตามสบายตามใจฉันเลยพี่น้องครับเพราะว่าของเราเองเราทำเองกินเองพี่น้องครับ ไม่ต้องไป นั่งกินที่ร้านเราก็มีกาแฟ ชั้นเลิศไว้กินนะครับพี่น้องครับ อ่า เห็นไหมครับนี่ผมจะยกให้ดูว่านี่เขาจะกรองแล้วก็จะหยดแบบนี้ กากเขาก็จะอยู่ในนี้ครับกากกาแฟจะอยู่ในนี้ส่วนน้ำจะอยู่ในนั้นนะครับ ผมจะกินแบบสดๆไม่ปรุงแต่งอย่างอื่นนะครับกรองแล้วก็กินได้เลยนะครับพี่น้องครับ อ่าน่าจะพอแล้ว นะครับที่เหลือนี้ อันนี้คือกาก ผมจะต้องเอาอันนี้มารองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะ นี่คือกากกาแฟที่เหลือสามารถชงได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกินอีกนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับ เอ่อผมจะเติม เดี๋ยวผมจะเทใส่แก้วนะครับให้พี่น้องได้ดูสีสันของเขา นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นไหมสีสวยมากนะครับพี่น้องครับ อ่าอยากใครที่เป็นคอกาแฟคอเข้มก็ เติมแบบเข้มกว่านี้ได้นะครับโอ้โหล้นเลย <laughs> ผมเทลืมดูล้นแก้วเลยดีขอเทคืนดีกว่า อ่า อืม นี่ครับพี่น้องครับ สีสวยมาก สีของกาแฟสด มันร้อนนะครับผมขออนุญาตหาผ้ามารองจับหน่อยมันยังร้อนอยู่เพราะว่าน้ำยังร้อนมาก ชงด้วยน้ำร้อนนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ กาแฟสด นะครับกาแฟสด ทำเอง ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะครับไม่ต้องไปซื้อหาที่ร้านเราก็มีกาแฟ สดชั้นดีไว้บริโภคได้แล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวผมดมดูหน่อย อืมหอมกาแฟสดมากครับพี่น้องครับ หอมมากๆหอมกาแฟสด โอเคครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาดูเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ กด subscribe กรุณาดูให้จบก่อนแล้วค่อยกด subscribe นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ